นกค่อนข้างเยอะครับทุกคน และคนก็เยอะด้วยนะ คือไม่ต้องไปไกลถึงบางปูเลย โอ้ นกเยอะมากครับทุกคน แล้วบรรยากาศยามเย็นเนาะ ดูสิ โอ้โห สวยมาก
สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมวันนี้จะพาเพื่อนๆไปที่สะพานแดงนะเป็นการออกทริปเขาเรียกออกทริปได้ไหมเพราะว่ามันอยู่ใกล้บ้านเนาะที่จะพาเพื่อนๆพี่ๆมาเนี่ยก็เพราะว่าช่วงเดือนที่ผมถ่ายทำเนี่ยมันจะเป็นช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับแล้วผมไปดูในเพจมาเนาะก็จะเห็น คนลงรูปกันนะครับเป็นนกนางนวลนะที่ไม่ได้มีแค่บางปูนะบางคนก็จะอาจจะเห็นในรูปภาพครับอยู่บางปูนะครับแถว สมุทรปราการแต่ว่าที่สมุทรสาครก็มีนะน้องเนี่ยจะมาช่วงประมาณนี่แหละครับผมช่วงเดือนพฤศจิกายนครับเป็นหน้าหนาวนะ อพยพมาก็วันนี้มีโอกาสว่างครับก็ว่าจะไปดูกันฮะช่วงนี้เป็นเวลาสี่โมงห้าสิบเจ็ดแล้วจะห้าโมงเย็นแล้วเดินทางไม่ไกลครับประมาณครึ่งชั่วโมงถึงนะฮะแล้วอีกอย่างวันนี้เป็นวันเสาร์นะครับทุกคนวันนี้เดินทางไม่ไกลครับผมก็เลยเอาตัว เอ็น แม็กซ์ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มาเนาะเพราะว่ามันใกล้ ไม่ได้เดินทางไกลไม่ได้รีบเร่งอะไรมากนะ ก็ขับชิวๆครับขับเรื่อยๆใครที่ยังไม่มีแผนจะไปไหนครับหรือว่างๆเนี่ยมาเที่ยวได้ครับที่นี่ช่วงเช้าก็ก็มีนะ ช่วงเช้าช่วงเย็นเนี่ยน้องจะมาบินให้อาหารนกได้นะครับแต่ที่ผมเคยมาปีที่แล้วอ่ะ เออนกนางนวลเขาจะมากินช่วงเย็นมากกว่า เพราะว่าช่วงเช้านี่เหมือนเหมือนสลึมสลืออยู่ครับผมมันอ่านกจะไม่กินอาหารเท่าไหร่ครับต้องมาช่วงเย็นๆนะฮะแสงตอนเย็นครับก็ประมาณนี้เลย แสงสวยๆครับมาช่วงเย็นได้เลยเพราะว่า หน้าหนาวเนี่ยเมฆเมฆจะไม่ค่อยมีแล้วแบบว่าดูแสงเย็นเนี่ยสวยเลยนะทุกคนนี่ครับถ้าเราเดินทางมาจากตัวเมืองสมุทรสาครนะ ก็ขึ้นสะพานตรงวัดสหกรณ์มานะครับ เราจะเจอวัดสหกรณ์ ซ้ายมือนะครับแล้วก็ เลี้ยวขวาได้เลยนะครับเลี้ยวขวาเนี่ยเราจะเจอสะพานนะครับผม อ่ะ ขับขึ้นไปได้เลย อ่า ขับขึ้นมาเราก็จะเจอ อ่า เป็นโรงเรียนนะฮะ โรงเรียนพันท้ายนรสิงห์วิทยา ให้เลี้ยวซ้ายนะครับ ถ้าเลี้ยวขวาเนี่ยจะเป็นซอยตัน เหมือนทำโรงเรียนใหม่ปะ จากนั้นก็เลี้ยวขวานะครับทุกคน คาดว่าวันนี้คนค่อนข้างเยอะนะฮะ ครับ เลี้ยวขวาก็จะเจอป้าย จุดชมโลมา ห้ากิโลเมตรนะครับ นี่ป้ายตามนี้เลย ซ้ายมือก็จะเป็นนาเกลือนะครับผม บรรยากาศตอนเย็น ขับตรงมาเรื่อยๆก็จะเจอสะพานเนาะ สะพานข้ามคลองครับตรงนี้ โอ้ โอ้ <laughs> นี่ครับบรรยากาศ โอ้ วันนี้ ยี่สิบแปด องศาทุกคน เออ อากาศดีเนาะ มาตามทางเรื่อยๆครับ อ่า จุด จุดชมวิวป่าชายเลนก็จะมีสองที่นะ อ่า ที่ ที่เราจะถึงที่แรกเนี่ย มันจะเป็นของอนุรักษ์ป่าชายเลนนะ เขาทำไว้ก็คือทางเข้าแรกเนี่ยสามารถขับเข้าไปได้เลยนะครับ ก็จะเป็นพวกป่าชายเลนสวยเหมือนกันตรงนั้นครับผม นี่นะครับ ก็จะมีที่เที่ยวตรงนี้ อ่า วัยรุ่นหนุ่มสาวก็จะมาเที่ยวกันตรงนี้ อ่า แต่ว่าปิด น่าจะปิดประมาณสักหกโมงนะฮะ ก็ขับเลยไปครับผม โฮมสเตย์เปิดใหม่เลย เออ ไม่เคยเห็นเนาะ นี่ครับ เริ่มพัฒนา เริ่มมีคาเฟ่แล้วทุกคน มีคาเฟ่ มีที่พักนะ ก็ชิลไปอีกแบบนะ อ่า มีร้านอาหาร มีแบบ โอ้โอ เริ่ม นี่ครับ ร้านดังครับ ร้านลมพันท้ายนะ ปัจจุบันน่ะ เขาทำสะพานแดงเนี่ย เชื่อมหากันแล้วนะ สามารถเดินตรงสะพานเนี่ย เชื่อมไปยังสะพานแดงได้เลย ถ้าเราขึ้นทางฝั่งเจ้าแม่กวนอิม หรือจะไปตรงสะพานแดง แล้วเดินมาที่ศาลเจ้าแม่กวนอิมก็ได้เหมือนกัน ถ้าสะดวกแบบไหนไปตรงนั้นได้นะครับ แต่ว่าจุดไฮไลท์ก็คือตรงที่สะพานแดงนะ นี่ทางเข้านะ ขับเลยหลายครั้งแล้ว <laughs> วัยรุ่นวัยรุ่นขี้เลน นะขับมาก็จะเจอศาลเจ้าพ่อมัจฉานุฮะ ตามป้ายเลย ถ้ามาตอนเย็นก็ประมาณนี้เลย วันไหนฟ้าเปิดเนี่ย ท้องฟ้าสีสีฟ้าเนี่ย เออ ผมว่าจะสวยกว่านี้แต่อันนี้มันเหมือนอ่ะ เป็นฟุ้งๆนะ ท้องฟ้า ไม่รู้ว่าเสียค่าจอดไหมเนี่ย เท่าไหร่ สิบบาท พอพอเริ่ม ไม่พอเริ่มคนเริ่มเยอะเขาเริ่มจัดระเบียบ อาจจะเสียค่าจอด เพราะว่าต้องจอด จัดระเบียบอะทุกคน มันก็มีห้องน้ำด้วย แต่ช่วงนกนางนวลไม่มา ก็อาจจะจอดฟรีนะ ไปดูข้างในกัน นี่ก็จะมีของขายนะทุกคน ไปจอดข้างใน ซุป โอ้ นกอย่างเยอะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวออกยาก
โอ้ คนมาค่อนข้างเยอะครับ
อาหารให้นกได้นะคะ
นกค่อนข้างเยอะครับทุกคน และคนก็เยอะด้วยนะ คือไม่ต้องไปไกลถึงบางปูเลย ที่นี่ก็มีครับสมุทรสาครนะฮะ โอ้ ก็จะมีให้อาหารนกครับผมช่วงนี้ นกก็จะมากินกันครับ โอ้ นกเยอะมากครับทุกคน แล้วบรรยากาศยามเย็นเนาะ ดูสิ โอ้โห สวยมาก กับพระอาทิตย์ใกล้ตกดินนะ แล้วนกบินแบบเนี้ย โอ้โห นี่ครับบรรยากาศก็ประมาณนี้ครับทุกคน เริ่มมืดแล้ว ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ ไปแล้ว